โอเคครับ นี่คือประวัติ Minecraft ของคอมแบบคร่าวๆนะฮะ แบบเข้าใจสใจสบายๆง่ายๆนะฮะ และถามว่าทำไมภาพถึงดำเป็นภาพส่วนหนึ่งในไมคอนนะฮะ ซึ่งภาพนี้ไว้เปิดในไมคอนนะฮะ โอเคครับผมเรามาเริ่มกับ สิ่งอย่างแรก เอ้ยเดี๋ยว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  ผมว่ามันเก่าไปนะ ไหนๆลองลองเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดดู เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคลองเพิ่มเพิ่มหน่อย อ่า เราจะมาเริ่มจากการสร้างโลกแบบ โค้ดธรรมดา อย่างการ คืออย่างแรกคุณแค่แบบสามารถทุบบล็อกแล้วก็ใส่บล็อกได้ เหมือนประมาณแบบนี้นะครับ มันก็ยังมันมีอะไรที่ยังโอ้ไม่ค่อยโอเคเหมือนกับสมัยในโทรศัพท์แหละครับ แล้วคราวนี้ด้วยความตื่นเต้นเขาก็เลยเพิ่มต้นไม้ แม่น้ำแล้วก็ลาวาเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ลาวานะฮะ ไม่ใช่ลาวานะครับผมแค่มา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  ไม่มีเมฆด้วยนี่หว่า เออผมลืมบอกเมฆไป อ่ามามาเอาเอาเอาลาวาออกดิ โอเค แต่เพื่อให้ความตื่นเต้นนี่ครับ เราเขาก็ได้เปิดโหมด multiplayer ซึ่งสามารถเล่นแลนกันได้อย่างใช้พวก ต่อยเด็ดธรรมดา แต่ว่ามันไม่ใช่แนวเหมือนเซิร์ฟนะครับผม นี่ทุกอย่างยังดูเป็นเหมือนเดิมนะฮะ หลายอย่างยังดูเป็นอดีตอยู่ และสิ่งที่นอสต้องการอยากจะเห็น และต้องการ ที่มันเป็นเกมที่ออกสนุก นั่นคือ Survival ใช่ครับ Survival มีหัวใจนั่นแหละครับ เพื่อความท้าทายกว่านี้เขาได้เพิ่มซอมบี้ แต่ซอมบี้จะไม่ทำร้ายคุณแม้แต่อย่างใด เอาละครับผม เพื่อเป็นการเอาตัวรอดได้ดีขึ้นเขาก็เลยเพิ่มแกะหมู ซึ่งเอาไว้ทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น แต่รู้ไหมครับ creeper นั่นน่ะสำหรับน้องถือว่าเป็นอะไรที่คลาสสิก ใช่ มันคลาสสิกนะสำหรับมากเลยนะครับสำหรับ creeper คลาสสิกสุดๆ โอเคครับผม ในระหว่างที่ นั้นอ่ะ เขาก็เลยได้เพิ่มกลางคืนกลางวัน แล้วก็ตามด้วยม็อบนิดหน่อยอย่างไก่ แล้วก็เพิ่มระบบใหม่อย่างการ craft ซึ่งทุกอย่างก็โอเคดีจนกระทั่งนอชคิดไอเดียใหม่ๆ เพราะว่าคอมสมัยนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม ก็เลยทำการ ทำให้โลกนั้นขยายมากขึ้น อ่ะ ไปอยู่ตรงนู้นไกลๆ เออ ค่อยดีขึ้นหน่อย และได้เพิ่มหลายอย่างอย่างเช่นที่เรียกว่า dungeon เริ่มมีแร่มากมายเข้ามาใน Minecraft ทำให้หลายอย่างเริ่มสนุกมากขึ้น พอเกมเริ่มสามดีขึ้นนิดหน่อย ก็เริ่มทำ Minecraft หลังจากเกมได้เริ่มปล่อยไปแล้ว เอ้ย ไม่ดีไม่ดี เอานี่เลยเอานี่เลยดีกว่า เกมให้เล่นแล้ว โอเคเอาเปิดให้มันเล่นเลย ปุ๊บหลังจากหลังจากที่เขาได้ทำวันศุกร์เป็นชื่อช่องธรรมดาของเขา ช่องนั้นเป็นการเป็นวันศุกร์ที่ว่าวันศุกร์ความลับ ศุกร์กับความลับ แล้วเขาก็ได้เพิ่มสิ่งอย่างหนึ่งที่เรียกว่า redstone และหลังจากนั้นมา เขาก็ได้เพิ่มภูมิอากาศอย่างใหม่ๆอย่างหิมะ เรือแล้วก็บัว แล้วก็เออเกือบลืม slime เลย ไงเพื่อน โอเคครับ เขาก็ได้เพิ่มมาอย่างอีกอย่างหนึ่งขึ้นมานั่นคือ skin แล้วก็ชุดเกราะ ในเวลาต่อมาครับ พวกซอมบี้เริ่มมี ยู ไอ ของมันแล้ว โดยการกัดตีเราหรือเริ่มทำร้ายเรา อย่าง creeper ก็เดินไประเบิดคุณตูมและในวันฮาโลวีนเขาอัปเดตสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกัน อย่าง Nether หรือนรก และในนรกนี้ก็มี monster มากมายก่ายกองอย่าง Ghast Pig Zombie อ้าวไม่ตีมันเหรอ และระหว่างแล้วก็กลับไปที่โลกกันเถอะ และในฉบับ beta นั้น หรือในโหมดอัลฟาก็ได้เพิ่มอะไรมากมายอย่าง อย่างที่คุณเห็นนะ เพิ่มมีดิกเปอร์ มีเสียงพงเสียงเพลง มีขนแกะ เค้ก และในเวอร์ชันต่อมาหลังจากเวอร์ชัน beta ทุกอย่างก็เริ่มดูดีขึ้น กราฟิกเริ่มดูดีขึ้น และก็มีการเลี้ยงหมาเว้ย It's so cute น่ารักจังเลย โอเค แล้วก็ตามด้วยภูมิอากาศต่างๆ อย่างหิมะ สายฝน โอ้ น่ารักนะเนี่ย วดาหมาขยับตัว เออ เดี๋ยวการผจญภัยยังไม่หมดแค่นี้ ไหนจะแผนที่ไหนจะอะไรอีก ซึ่งมาในเวลาในช่วงต่อมา จะรัวก็รัวกันไปละ และในเวอร์ชันหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มั้งครับ ก็ได้เพิ่มอย่าง piston ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มาก และหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดอย่างเลเวอร์ หรือคือหรือคือถ้ำหรือระลอกถ้ำนี่เองครับ อืมใครๆก็ชอบอยู่นะ แล้วก็ได้เพิ่มชาวบ้าน monster ที่อ่อนแอที่สุด ยิงแม่ง เออ แต่สุดท้ายสิ่งที่ใครๆก็กลัวมันมานาน และสิ่งมันอันเป็นอันตรายเป็นอะไรที่อันตรายที่สุดสำหรับการเล่นเกมนี้นั่นคือ The End และนี่คือทั้งหมดประวัติของ Minecraft ผมว่าทุกคนคงสนุกกันนะครับ บ๊ายบาย